สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2565 นะครับผมนะเมื่อวานนี้นะครับหลายท่านก็ติดตามข้อมูลการประชุมครม.นะที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีคำถามประเด็นหนึ่งว่าในเรื่อง3ขอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะจากข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ได้มีในเรื่องของนะการนำ3ขอเนี่ยนะครับเข้าไปพิจารณาของการประชุมครม.นะครับเดี๋ยวไงติดตามกันต่อเนื่องนะว่าในเรื่องของการขอสิทธิประโยชน์เงินชราภาพก่อนอายุ 55 ปีเนี่ยนะครับในลักษณะของสิทธิประโยชน์3ขอนะครับผมจะมีความคืบหน้าอย่างไรอันนี้เดี๋ยวติดตามให้ต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับนำมาแบ่งปันเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับในกรณีที่เราเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างอยู่นะครับเราก็จะมีในเรื่องของสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 33 ใช่ไหมครับหลังจากที่เราลาออกจากงานภายในระยะเวลา 6 เดือนก็มีการคุ้มครองอยู่นะครับท่านก็สามารถที่จะรักษาสิทธิ์การเป็นผู้ประกันตนนะครับผมตามสมัครใจก็ไปส่งต่ออันนี้ก็จะเป็นมาตรา 39 ทีนี้หลายท่านก็กังวลอยู่ว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะครับขาดส่งเงินสมทบนะซึ่งก็มีคำถามว่าเฮ้ยเราขาดกี่เดือนในเรื่องของการส่งเงินสมทบในมาตรา 39 เนี่ยนะครับมันจะถูกตัดสิทธิ์วันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับผมในเรื่องของการขาดส่งเงินสมทบในมาตรา 39 นะครับในกรณีที่ไม่อยากนะครับสิ้นสภาพนะครับก็การขาดส่งหรือขาดสิทธิ์หากเราเนี่ยขาดส่งเงินสมทบนะครับติดต่อกัน 3 เดือนหรือว่าส่งไม่ครบ 9 เดือนภายในระยะเวลา 12 เดือนนะครับลงเล็บ 1 ปีเนี่ยนะครับก็จะหมดสิทธิ์ในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ทันทีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็เลยนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในกรณีที่เราสิ้นสุดนะครับผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วนะครับเพราะว่าเราขาดส่งภายใน 3 เดือนหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะกลับมาเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งเนี่ยมันต้องทำอย่างไรนะครับนะถ้าในกรณีที่ท่านยังมีอายุนะครับไม่เกิน 55 ปีนะหรือเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เรายังสามารถกลับไปดำเนินการทำงานในโรงงานได้ อันนี้นะครับผมก็มีสิทธิ์ในเรื่องของการสมัครมาตรา 33 ถูกไหมครับก็เข้าไปอยู่ในรูปเดิมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไงไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะจากทางด้านของท่านรองโฆษกนะครับสำนักงานประกันสังคมดูนะครับว่ามีแนวทางเพิ่มเติมประมาณไหนนะครับและถ้ากรณีที่เราเนี่ยนะครับไม่อยากจะพลาดสิทธิ์หรือนะครับในเรื่องของการที่มีข้อมูลในการแจ้งเตือนเนี่ยทางด้านของนะครับประกันสังคมเนี่ยเขาบอกว่าให้ท่านเนี่ยลงทะเบียนนะครับในระบบ LINE ของสำนักงานประกันสังคมนะเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับในแต่ละเดือนนะกรณีที่ค้างชำระส่งเงินสมทบเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะได้รับการแจ้งเตือนนี้ได้ หรือท่านสามารถที่จะหักเงินสมทบผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมที่สำนักงานประกันสังคมได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวไงไปอัปเดตข้อมูลนะครับจากทางด้านของท่านรองโฆษกเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับเรียนเชิญครับ
ส่วนคุณเตยเตยบอกว่าเปิดรับสมัครมาตรา 39 หลังจาก 6 เดือน นั่นคำถามเหมือนจะไม่เคลียร์นะครับ
คืออย่างนี้ค่ะเข้าใจคำถาม มาตรา 39 เนี่ยก็คือคนที่ออกจากมาตรา 33 เคยเป็นลูกจ้างที่มีนายจ้างใช่ไหมคะพอออกจากมาตรา 33 เราจะคุ้มครองต่ออีก 6 เดือนแต่เราก็ตั้งเงื่อนไขไว้ว่าถ้าคุณจะให้เราดูแลต่อคือสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เราเรียกผู้ประกันตนโดยสมัครใจท่านสามารถสมัครได้ภายใน 6 เดือนหลังจากท่านออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แต่ถ้าเกิน 6 เดือนท่านไม่สามารถสมัครเข้ามาได้เมื่อสมัครเข้ามาแล้วท่านต้องจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่องถ้าขาดเงินสมทบขาดส่งเงินสมทบ3เดือนติดต่อกันสิทธิ์ท่านหลุดทันทีเป็นมาตรา 39 อีกไม่ได้นะคะแล้วก็กลับมาเป็นมาตรา 39 อีกไม่ได้ยกเว้นท่านอายุยังไม่ถึง 60 อาจจะกลับไปทำงานมาตรา 33 อีกได้ค่ะ
พอจะมีช่องทางไหมพี่ระดา
ก็ช่องทาง
มีคนเคยถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาลืมจ่ายเงินมาตรา 39 เนี่ย ลืมไปหลายเดือนแล้วทีนี้อยากกลับเข้ามาเป็นมาตรา 39 อีก
ลืมไป2เดือนไม่ว่านะคะถ้าลืม3เดือนติดต่อกันตัดทันทีหรือว่าใน12เดือนไม่มี9เดือนคือจ่ายแบบฟันหลอท่านอาจจะลืมไปเพราะว่าถ้าไปส่งในบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตรวจให้ท่าน ทางที่ดีนะคะหักบัญชีเงินฝากธนาคารเลยค่ะจะไม่ลืมค่ะแล้วท่านก็เอาเงินเข้าไว้ในบัญชีธนาคารก็จะหักให้ทุกเดือนตามเวลา
แล้วถ้าเกิดเกินกำหนดอย่างนี้ครับพี่ระดาเขาจะกลับเข้ามาได้ยังไงอีกครับ
ไม่ได้ค่ะอุทธรณ์ส่วนมากอุทธรณ์ซึ่งตัวเองพี่เนี่ยเป็นกรรมการอุทธรณ์อยู่ด้วยถ้าขาดส่งโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเช่นท่านนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแบบไม่ได้สติเลย ไม่มีใครรู้ว่าท่านส่งอย่างเงี้ยมีใบรับรองแพทย์มีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ ให้ได้ด้วยเหตุจำเป็นได้แต่ท่านอยู่ๆว่าลืมหรือไม่มีเงินส่งอันนี้ไม่มีเหตุผลที่ฟังขึ้นเลยค่ะ
อาจจะมีอีกช่องทางก็คือต้องไปเป็นลูกจ้างในบริษัทก่อน
มาตรา 33 ถ้าท่านอายุยังไม่ครบ60ปีท่านก็เข้าเป็นมาตรา33ได้เข้าไปเป็นมาตรา33ท่านอาจจะทำงานอีก
33 ก่อน
2-3 เดือนแล้วท่านบอกว่าโอ้ยทำไม่ไหวแล้วอายุมากแล้วออกมาอันนั้นสมัครได้ภายใน6เดือนเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันแล้วก็แจ้งเตือนกันนะครับในกรณีที่ระมัดระวังในเรื่องของการสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนนะก็ถือว่าเป็นการที่ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมกันประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ3ขอนะครับเราติดตามให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าหลังจากนี้นะครับมีความคืบหน้ารูปแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีการประกาศแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลกันในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 ตามลำดับนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ